ท่านผู้ชมที่รักขอต้อนรับเข้าสู่โลกนิยายจีนอันน่าหลงไหล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นี้ บทที่สี่ ฝึกฝนสุดยอดวิชา ยกดาบขึ้นตอนตัวเอง เสิ่นเทียนถอนหายใจ พบอะไร องค์ชายอย่าใจร้อนไป บ่าวขอลองดูก่อน กุ้ยกงกงพลิกหนังสือไปหน้าสุดท้าย ก่อนจะฉีกปกกระดาษแข็งส่วนท้ายออกมา พลังวิญญาณสั่นสะเทือนเล็กน้อย ปกกระดาษแข็งนั้นแยกออกจากกันตรงกลาง เผยให้เห็นช่องลับที่เด่นชัด มีผ้าแพรขนาดเท่าฝ่ามือตกลงมาจากช่องลับ ในผ้าแพรมีจี้หยกชิ้นหนึ่งถูกห่อไว้ กำลังเปล่งประกายแวววับบางๆ มีของอยู่จริงด้วย ของสิ่งนี้น่าจะเป็นม้วนหยกสืบทอดวิชา กุ้ยกงกงไม่ได้ดูเนื้อหาของผ้าแพรและม้วนหยก แต่ยื่นไปให้เสิ่นเทียนด้วยความเคารพองค์ชาย ท่านดูเถิด เสิ่นเทียนข่มความตื่นเต้นและปลื้มปีติอย่างบ้าคลั่งในใจพลางกางผ้าแพรลงบนโต๊ะ กลับเห็นว่าบนมุมซ้ายของผ้าแพรผืนนี้มีตัวอักษรขนาดใหญ่เขียนไว้ว่าคัมภีร์มารสู่สุริยัน และด้านหลังตัวอักษรใหญ่ก็เป็นตัวอักษรสีแดงสะดุดตาขนาดค่อนข้างเล็กหนึ่งแถว ฝึกฝนสุดยอดวิชายกดาบขึ้นตอนตัวเอง เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้จิตใจของเสิ่นเทียนแทบจะระเบิดออกมา เวนเอ้ย แค่นี้เองหรือ เขาคาดหวังรอคอยมาสามวันสามคืน ศึกษาหนังสือที่น่าเบื่อสุดยอดเล่มนี้มาสามวันเต็ม แต่สุดท้ายเจ้ากลับให้ข้าดูสิ่งนี้ ไม่โกรธไม่โกรธ เสิ่นเทียนตบตบหน้าอก สงบสติอารมณ์ที่พลุ่งพล่านของตนเอง ไม่แน่โชคชะตาอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้ เขาหยิบกระจกออกมาจากตรงอกเสื้อ มองเข้าไปในกระจกด้วยความคาดหวัง เพลง กระจกตกกระแทกพื้น แตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง กุ้ยกงกงที่อยู่ข้างๆรีบถาม องค์ชายเป็นอะไรไปพะยะค่ะ ตำราลับมีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรือ เสิ่นเทียนกล่าวด้วยสีหน้าดำทะมึน ลุงกุ้ยท่านดูเอาเองเถอะ กุ้ยกงกงรีบส่ายศีรษะ กล่าวปฏิเสธว่า นี่เป็นโชคลิขิตขององค์ชาย บ่าวจะดูได้เช่นไร มิได้ มิได้ สีหน้าของเสิ่นเทียนยิ่งมืดดำเข้าไปใหญ่ นี่ไม่ใช่โชคลิขิตของข้า แต่เป็นโชคลิขิตของท่าน กล่าวจบ เสิ่นเทียนพากุ้ยกงกงมาที่หน้าโต๊ะ คัมภีร์มารสู่สุริยัน หลังจากกุ้ยกงกงอ่านคำแนะนำวิชายุทธที่อยู่บนผ้าแพรจบบนใบหน้าก็เผยความตื่นตกใจทันที หรือหรือนี่จะเป็นวิชามารที่ราชันมารสู่สุริยันคิดค้นขึ้นตอนออกอาละวาดไปทั่วดินแดนบูรพาในอดีต ราชันมารสู่สุริยัน เสิ่นเทียนถาม ลุงกุ้ยเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคนคนนี้หรือ บ่าวเคยอ่านเจอในหนังสือโบราณเล่มหนึ่ง ราชันมารสู่สุริยันเป็นคนเหี้ยมโหดไร้เทียมทานผู้หนึ่งเมื่อ สามพัน ปีก่อน กุ้ยกงกงนึกย้อนถึงเรื่องเล่าของราชันมารสู่สุริยันที่ตนเองเคยอ่านเจอในอดีต แต่เดิมราชันมารสู่สุริยันเป็นขันทีน้อยธรรมดาในพระราชวังอาณาจักรต้าคุณแห่งดินแดนบูรพาฐานะต่ำต้อยรากฐานการบำเพ็ญเซียนก็แย่มาก แต่คนผู้นี้มีโชคอันประเสริฐได้พบชิ้นส่วนคัมภีร์จักรพรรดิสุริยันที่หายสาบสูญไปนานในหออักษรหลวงของพระราชวัง เนื่องจากมีชิ้นส่วนหายไปจำนวนมาก อีกทั้งหัวใจส่วนที่สำคัญที่สุดก็หายไปด้วย ม้วนคัมภีร์ที่ไม่สมบูรณ์ส่วนนี้จึงไม่สามารถใช้ฝึกฝนได้ตามปกติ หากคนธรรมดาทั่วไปฝืนฝึกบำเพ็ญ มีแต่จะเกิดจิตมารทยานอยากที่ไร้ขอบเขต และตายเพราะหาภัยใส่ตัวเอง ทว่าราชันมารสู่สุริยันไม่เพียงแต่มีโชคอันประเสริฐ สิ่งที่มีมากกว่านั้นคือความภาคเพียรและความสามารถในการเข้าใจ เขาถึงขั้นใช้ร่างของตนเองทดลอง ผสมผสานวิชายุทธสายมารหลายแขนงเข้าด้วยกัน จนสามารถพลิกแพลงคัมภีร์จักรพรรดิสุริยันได้สำเร็จ หลังจากพลิกแพลงวิชายุทธเขาตั้งชื่อให้ว่าคัมภีร์มารสู่สุริยัน ความสง่างามของวิชาลดลงสามส่วน แต่มีความลึกล้ำไม่อาจคาดเดาเพิ่มขึ้นเจ็ดส่วน เมื่อสำแดงวิชามารนี้ไม่เพียงความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยังสามารถกระตุ้นความกระหายอยากและจิตมารในใจของศัตรูได้ ทะลวงจิตรู้แจ้งของศัตรูจากจุดนี้ค้นหาช่องโหว่ที่ร้ายแรงถึงชีวิตในวิชายุทธของฝ่ายตรงข้าม สังหารด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวิชามารที่แปลกที่สุดของสายมารในยุคนั้น ที่สำคัญกว่าก็คือวิชายุทธนี้ใช้คุณสมบัติรากฐานต่ำมาก และการฝึกบำเพ็ญก็รวดเร็วยิ่ง ราชันมารสู่สุริยันที่มีรากฐานแย่มาก แต่อาศัยวิชามารนี้คาดไม่ถึงว่าจะสามารถฝึกบำเพ็ญจนไปถึงระดับดวงจิตรุนภายในเวลาสั้นๆ ห้าสิบ ปีได้ ทั้งยังไร้คู่ต่อกรและเป็นอันดับหนึ่งในระดับเดียวกัน พึงรู้ไว้ว่าเวลา ห้าสิบ ปีดูเหมือนจะยาวนาน แต่สั้นยิ่งนักสำหรับผู้บำเพ็ญเซียน การฝึกบำเพ็ญคัมภีร์จักรพรรดิสุริยัน ฉบับสมบูรณ์จนกระเทาะแก่นพลังออกมาเป็นดวงจิตรุนได้ในเวลา ห้าสิบ ปี ก็ถือเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่งในโลกบำเพ็ญเซียนแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าคุณสมบัติรากฐานของราชันมารสู่สุริยันแย่มากจนน่าตกใจอีก จากจุดนี้แสดงให้เห็นว่าวิชายุทธนี้กล่าวได้ว่าเป็นสุดยอดวิชามารเลยทีเดียว องค์ชายนี่เป็นมรดกตกทอดที่น่าทึ่งมากพะยะค่ะ แม้ไม่ใช่คัมภีร์จักรพรรดิแต่สำหรับคนที่มีคุณสมบัติรากฐานธรรมดา วิชายุทธนี้ล้ำค่ายิ่งกว่าคัมภีร์จักรพรรดิเสียอีก ไม่นึกเลยว่าจะค้นพบวิชามารที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ในหนังสือโบราณธรรมดาเล่มหนึ่ง องค์ชายในที่สุดชะตาของท่านก็เปลี่ยนแล้ว ถ้าหากพระสนมหลานที่แดนปรโลกรู้เข้า ต้องยิ้มร่าอยู่ทางนั้นแน่นอน กุ้ยกงกงลูบผ้าแพรผืนนี้รู้สึกตื่นเต้นจนร่างกายสั่นเทา ต้องรู้ก่อนว่าราชันมารสู่สุริยันคือตำนานแห่งโลกขันที และคัมภีร์มารสู่สุริยันก็ยิ่งเป็นสุดยอดวิชายุทธที่ขันทีทุกคนใฝ่ฝันอยากได้ พูดอย่างไม่น่าฟังก็คือมีคัมภีร์มารอยู่ในมือ ต่อให้เอาคัมภีร์จักรพรรดิมาแลกก็ไม่ยอม ขณะฟังกุ้ยกงกงสาธยายว่าคัมภีร์มารสู่สุริยันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ในใจของเสินเทียนยิ่งรู้สึกไม่สบอารมณ์ วิชายุทธที่สุดยอดเช่นนี้ข้ากลับไม่สามารถฝึกได้ มารดาของข้ายิ้มอยู่ในปรโลกบ้าอะไร ชะตาของข้าเปลี่ยนไปแล้วอะไรกัน ร่างหัวหน้าชนเผ่าที่สมควรตายนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยต่างหาก ในเมื่อมีค่ามากเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นลุงกุ้ยก็เก็บไว้ให้ดี หมั่นฝึกบำเพ็ญเถอะ แม้ตนเองไม่สามารถฝึกได้ แต่กุ้ยกงกงจงรักภักดีต่อตนเอง ให้เขาฝึกก็ไม่ต่างอะไรกัน เมื่อนึกถึงตรงนี้ ภายในใจเสินเทียนถึงรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง กุ้ยกงกงได้ยินว่าเสินเทียนจะมอบวิชายุทธที่ล้ำค่าเช่นนี้ให้ตน ก็ตกตะลึงทันใด เขาส่ายศีรษะโดยไม่รู้ตัว เช่นนี้ไม่ได้พ่ายยากค่ะ นี่เป็นโชคลิขิตขององค์ชาย จะมอบให้บ่าวได้อย่างไร บ่าวอยู่ในสถานะไหนมีความสามารถอะไร จะคู่ควรฝึกบำเพ็ญสุดยอดวิชายุทธเช่นนี้ได้อย่างไร เสินเทียนกรอกตาท่านไม่ฝึก หรือว่าจะให้ข้าฝึก กุ้ยกงกงคิดสักครู่ก็กระจ่างแจ่มแจ้งทันใด ความเศร้าโศกถาโถมเข้ามา ดูเหมือนเป็นเพราะเหตุผลนี้ องค์ชายจึงไม่อาจฝึกบำเพ็ญได้ องค์ชายช่างน่าเวทนายิ่งนัก อุตส่าห์ได้พบโชคลิขิตที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ แต่ตนเองกลับไม่สามารถใช้ได้ สวรรค์เหตุใดจึงต้องกลั่นแกล้งองค์ชายขนาดนี้ ในเมื่อองค์ชายฝึกไม่ได้ อย่างนั้นบ่าวจะเป็นคนฝึกแทนก็แล้วกัน ในมือถือผ้าแพรที่บางเบา แต่กุ้ยกงกงกลับรู้สึกว่าหนักดุจดังเขาไทซาน น้ำตาของผู้เฒ่าคลอเบ้า นี่คือความเชื่อใจและความคาดหวังที่องค์ชายสิบสามมีให้บ่าว เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนบ่าวถูกคนให้ร้ายหาว่าขโมยสมบัติในพระราชวัง เป็นพระสนมหลานที่ช่วยชีวิตบ่าวไว้ แม้บ่าวเฒ่าคนนี้จะไม่ได้ร่ำเรียนหนังสือมามากมาย แต่ก็รู้จักตอบแทนบุญคุณ ตอนพระสนมหลานยังอยู่ชีวิตบ่าวเป็นของพระสนมหลาน เมื่อพระสนมหลานสิ้นพระชนม์แล้ว ชีวิตบ่าวก็เป็นขององค์ชาย องค์ชายทรงมอบคัมภีร์มารสู่สุริยันให้บ่าว บ่าวจะฝึกฝนอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่กล้าละเลยเด็ดขาด บ่าวขอให้สัตย์สาบานต่อสวรรค์ นับจากนี้ขอเพียงยังเหลือลมหายใจสักเฮือก บ่าวจะปกป้ององค์ชายด้วยชีวิต สำหรับผู้บำเพ็ญเซียนแล้ว ระหว่างสวรรค์และปฐพีมีวัฏจักรของเหตุและผลดำรงอยู่ จะกล่าวคำสาบานทรงเดชไม่ได้เด็ดขาด โดยเฉพาะคำสาบานต่อสวรรค์ วิถีฟ้าจะตอบรับแน่นอน จากการสำรวจที่เชื่อถือได้ พวกมันที่กล่าวคำสาบานตามอำเภอใจ สุดท้ายล้วนตายอย่างน่าสังเวชทั้งนั้น กุ้ยกงกงได้รับความเมตตาจากพระสนมหลานและเสินเทียนสองรุ่น สาบานว่าจะปกป้องเสินเทียนด้วยชีวิต ล้วนแต่กลั่นออกมาจากใจจริงโดยแท้ สิ่งนี้ยิ่งทำให้เสินเทียนเชื่อมากขึ้นว่าตนเองเชื่อใจคนไม่ผิดเลย เฮ้อ ถึงจะได้คัมภีร์มารสู่สุริยันมา แต่ข้าก็ยังเป็นคนอับโชคอยู่ดี เสิ่นเทียนถอนหายใจท่าทางไม่มีความสุข จริงสิ ข้าแย่งโชคลิขิตที่ควรเป็นของฉินเกาแต่แรกมา แล้วฉินเกาล่ะ ทันใดนั้นเขานึกถึงขันทีน้อยฉินเกาที่ผอมแห้งขึ้นมา ฉินเกาเป็นบุคคลที่มีโชคมากที่สุดในบรรดาคนทั้งหมดที่เขาเคยพบเจอ และเป็นเจ้าของคัมภีร์มารสู่สุริยันคนเดิม ตอนนี้เสิ่นเทียนเอาคัมภีร์มารสู่สุริยันมาแล้ว ฉินเกาจะเป็นอย่างไร จะพบเจอโชคลิขิตใหม่ หรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับเขา บอกตามตรงเสิ่นเทียนอยากรู้ยิ่งนัก